ก็ดูเหมือนว่าถ้าเราไม่รู้จักอาสวะในชีวิตประจำวัน ก็ไม่เห็นโทษแน่นอนกราบเรียนท่านอาจารย์ถึงสภาพธรรมะที่เป็นโทษที่เป็นอาสวะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคน <coughs> ที่ฟังธรรมะนะคะ เป็นผู้ที่ยังมีกิเลส แล้วก็รู้ว่ามีกิเลสมาก และเป็นผู้ที่เห็นโทษของกิเลสนะคะ แล้วก็รู้ว่ากิเลสเป็นสิ่งที่ควรละ ต้องเข้าใจอย่างนี้จริงๆ มิฉะนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรู้จุดประสงค์ของการฟังการศึกษาว่าเพื่อสิ้นกิเลส วันไหนคะ ไม่มีทางถ้าไม่มีความเห็นถูกความเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นบางคนมุ่งที่จะไปดับกิเลสโดยวิธีอื่นนะคะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าขณะนี้แม้กิเลสมีก็ไม่รู้ แล้วจะละได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้นะคะ ก็ทราบว่ากำลังฟังอย่างนี้ค่ะ เพราะรู้ว่ามีกิเลส และหนทางที่จะละกิเลสก็ต้องเป็นความเข้าใจ สิ่งที่กำลังมีเพราะเหตุว่าขณะนี้นะคะ เพราะมีสิ่งที่กำลังมีจึงมีกิเลส เพราะมีเห็นจึงมีความพอใจติดข้องในสิ่งที่เห็น เพราะมีได้ยินนะคะ แค่ได้ยินเสียงเท่านั้นก็มีความติดข้องยินดีในเสียงที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยค่ะ ก็เป็นผู้ที่มากด้วยกิเลส ทั้งที่เป็นอาสวะนะคะ คือสืบต่อหลังจากที่เห็นแล้ว ยังไม่ได้ปรากฏให้รู้เลย ก็ดับไปแล้วแต่ว่ากิเลสก็เกิดติดข้องในสิ่งที่เพียงปรากฏแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นไม่ได้มีแต่เฉพาะกิเลสระดับนี้นะคะ ยังมีกิเลสอีกมาก เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งมากด้วยกิเลส หนทางที่จะดับกิเลสมีหนทางเดียวค่ะ คือมีความเห็นถูก มีความเข้าใจถูก ในสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ ทีละเล็กทีละน้อยจากการฟัง เพราะฉะนั้นขาดการฟังไม่ได้นะคะ คือพหุสัจจะหรือพหุสูตรนั่นเอง เช่นในขณะนี้ค่ะ ฟังทุกคำเพื่อที่จะเข้าใจในความเป็นธรรมะ มิฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะละกิเลสได้เลย
ท่านอาจารย์คะกิเลสที่เบาบางเนี่ยโดยสภาพธรรมก็ไม่พ้นความติดข้อง ความเห็นผิด แล้วก็ความไม่รู้ในธรรมะตามความเป็นจริง
ค่ะ
เพราะว่าถ้า
ศึกษาธรรมะต้องทีละคำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นท่านถึงแสดงว่าถ้าผู้ที่สามารถที่จะสิ้นอาสวะได้เนี่ยข้อปฏิบัติต้องไม่ผิด ถึงจะเป็นเหตุแห่งการสิ้นอาสวะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคแรก
ท่านกล่าวถึงว่าธรรมะสี่ประการ
เมื่อกี้นี้ค่ะเมื่อกี้นี้
ข้อปฏิบัติ
ตอน ค่ะ
ค่ะ ท่านกล่าวถึงว่าธรรมะสี่ประการเนี่ยนะคะที่มีตั้งแต่เป็นผู้มีศีลเป็นพหูสูต เป็นผู้มีความเพียรอันปารภแล้วแล้วก็เป็นผู้มีปัญญาซึ่งธรรมะสี่ประการเนี่ยนะคะชื่อว่าอปันนกะปฏิปทาข้อปฏิบัติไม่ผิดค่ะ
ค่ะแต่ที่คุณกุลวิไลกล่าวถึงประโยคแรกหลังจากที่อ่านข้อความนี้แล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งดิฉันก็กล่าวถึงว่า สภาพธรรมะที่เป็นอาสวะเนี่ย ซึ่งก็ไม่พ้นความติดข้องความเห็นผิดแล้วก็ความไม่รู้ธรรมะตามความเป็นจริงนะคะ
ค่ะ แล้วกล่าวอะไรต่อไปอีกหรือเปล่าคะจำได้ไหม คนที่จะละกิเลส
ค่ะ
จะละกิเลสอะไร
ก็ต้องละกิเลสที่เป็นความติดข้องความไม่รู้แล้วก็ความเห็นผิดแล้วก็กิเลสทั้งหมดที่มีค่ะ
ค่ะพอพูดถึงจะละกิเลสนะคะทุกคนไปคิดถึงการละโลภะ การละโทสะการละโมหะการติดข้องในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะคิดจะละอย่างนั้นแต่คิดละความไม่รู้ และความเห็นผิด ที่ยึดถือสภาพธรรมะเหล่านั้นนะคะว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือเปล่า มุ่งแต่ว่าทำไมไม่ละโลภทำไมไม่ละโกรธทำไมไม่ละเสื้อผ้าสวยๆเสียงเพราะๆอาหารอร่อยแต่ลืมนะคะว่าก่อนอื่นนะคะต้องละความไม่รู้และการที่หลงยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังธรรมะ ทุกอย่างนะคะต้องรู้ว่าเพื่อที่จะมีความเห็นที่ถูกต้องละความไม่รู้และการยึดถือสภาพธรรมะด้วยความเห็นผิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะไปละอย่างอื่นก่อนนะคะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย ด้วยเหตุนี้ในขณะนี้เองค่ะถ้าพูดถึง ข้อแรก นะคะ
เป็นผู้มีศีลค่ะ
ค่ะเป็นผู้มีศีล ยังไงคะจะมีศีลเพื่อที่จะละหรือคะหรือยังไง
ไม่
เป็นผู้มีศีลแม้คำนี้คำเดียว คนที่มีศีล รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดเพื่ออะไร โดยทั่วๆไปค่ะเพื่ออะไร
ส่วนใหญ่ก็เพื่อตัวเราอะค่ะ
ค่ะเพื่อตัวเราเป็นผู้มีศีลเพียงแค่ได้ยินคำนี้นะคะความเป็นเราเป็นผู้มีศีล ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ นี่ความละเอียดอย่างยิ่งของธรรมะ ที่จะรู้ว่า เป็นคำสอนของศาสนาอื่นหรือคำสอนของใครก็ตามนะคะเพียงให้บุคคลนั้นเป็นผู้มีศีล แต่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะศีลคืออะไร เป็นเราหรือเปล่า เป็นไปเพื่อการดับกิเลสหรือเปล่า ถ้าจะดับกิเลสโดยไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้ความจริงนะคะเป็นผู้มีศีลฟังอย่างนี้เหมือนว่าเป็นข้อความที่พระผู้มีพระภาคตรัสโดยตรงในพระไตรปิฎก แต่ความต่างอยู่ที่ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้เข้าใจตามความเป็นจริงนะคะว่าศีลคืออะไร เป็นสภาพธรรมะอะไรเพราะฉะนั้นปกติโดยทั่วไปที่เข้าใจว่าจะรักษาศีลตามที่ได้ตรัสไว้แล้วนะคะเพื่อเป็นผู้มีศีลผู้นั้นก็พยายามนะคะรักษาศีลห้าศีลแปดสมาทานด้วยความจะเป็นผู้มีศีล แต่ไม่ได้เป็นหนทางที่จะดับกิเลสเพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจถูกต้องเลยว่าศีลคืออะไร เพราะฉะนั้นการที่มีศีลนะคะเพราะ รู้ว่า กิเลสมีมาก แล้วก็ด้วยความยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นการที่จะสามารถละความเป็นตัวตนได้ด้วยความเห็นถูกต้องว่าไม่มีเราแต่มีธรรมะที่เป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นอกุศลธรรมนี่ค่ะที่กำลังพอกพูนอยู่ในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ได้ยินเดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีกำลังจนกระทั่งสามารถที่จะประพฤติทุจริตได้มาจากขณะแต่ละขณะนี้เองเพราะฉะนั้นปัญญาที่เห็นโทษของอกุศลและรู้ว่าอกุศล มีเป็นประจำถ้าขณะนั้นไม่มีปัญญาที่จะรู้ว่าหนทางที่จะดับกิเลสต้องเพราะกุศลจิตเกิด ด้วยเหตุนี้ในขณะที่เป็นผู้มีศีลสำหรับผู้ที่มีปัญญาที่มีความเห็นถูกนะคะก็คือรู้ว่าขณะนั้นเป็นกุศลจิตที่ขัดเกลาอกุศลจิต ไม่ใช่มุ่งหมายให้รักษาศีลเพื่อจะเป็นผู้มีศีลแต่ว่าไม่มีความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นความเป็นผู้มีศีลในลักษณะที่ไม่เข้าใจธรรมะจะสามารถทำให้ละกิเลสได้ไหมถึงการดับกิเลสได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ละเอียดมากนะคะเพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยไม่เผินคือไม่ว่าจะกล่าวคำอะไรอย่าเพิ่งไปเป็นเรื่องยาวนะคะเพียงแค่ประโยคแรกก็ต้องพิจารณาแล้วว่ามีความหมายต่างกันอย่างไร ระหว่างผู้ที่รักษาศีลโดยไม่เข้าใจธรรมะเลย มีไหม
มีค่ะ
มากไหม
มากค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นผู้มีศีลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสหรือเป็นผู้มีศีลตามที่เขาเข้าใจว่าต้องเป็นผู้มีศีล
ก็ตามที่เขาเข้าใจค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ และจะดับกิเลสได้ไหมดับอาสวะได้ไหม
ไม่ได้แน่นอน
นี่เป็นความละเอียดอย่างยิ่งนะคะ แต่ผู้ที่เข้าใจธรรมะมีศีล เพราะรู้ว่าถ้าขณะใดเป็นอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยนะคะ อกุศลก็เพิ่มขึ้น ทุกวันมีอยู่แล้ว แต่ถ้ามากจนกระทั่งล่วงศีลเป็นทุจริต ขณะนั้นผู้นั้นก็สามารถระลึกได้นะคะ ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นอกุศลกรรม เป็นกิเลสที่มีกำลัง และการที่จะดับกิเลสที่มีกำลังได้นะคะ ก็จะต้องอบรมเจริญปัญญา มีความเข้าใจที่ถูกต้องในสภาพธรรมะ จนถึงการบรรลุ การรู้แจ้งอริยสัจธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคล เมื่อนั้นโสตาปัตติมัคคจิตนะคะ ก็จะดับ ทุจริตกรรมที่เป็นการล่วงศีลห้า เป็นสมุจเฉท ไม่มีการที่จะต้องคิดที่จะละหรืออะไรเลยทั้งสิ้น เพราะเหตุว่าได้มีปัญญาที่สามารถที่จะรู้ความจริงถึงโทษของอกุศลจิตนะคะ ซึ่ง มีความรุนแรงมากจนกระทั่งสามารถที่จะประพฤติล่วงศีลได้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เมื่อฟังธรรมะแล้วนะคะ ก็ต้องรู้ความต่างว่าพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดค่ะ เป็นเรื่องของปัญญา ที่สามารถจะนำไปสู่การดับกิเลส เพราะการรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แม้ในขณะที่วิรัติทุจริตก็ไม่ใช่เรา
พระอาจารย์ก็ตรงกับที่ท่านทรงแสดงอะค่ะ เพราะว่าท่านกล่าวถึงธรรมะที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ และอาสวะก็มีด้วยกันสี่เหมือนกันก็คือมีการค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงต้องแม้แต่คำแรกนะคะ
ค่ะ
ธรรมะที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ จุดประสงค์ทั้งหมดที่จะกล่าวถึงธรรมะต่อๆไปนะคะ ก็เป็นเหตุที่จะให้สิ้นอาสวะ ไม่ใช่พอฟังเผินก็ไปปฏิบัติเลย หรือไปทำตามนั้น โดยที่ไม่เข้าใจเลยว่าที่กำลังฟังเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะเป็นเหตุที่จะให้สิ้นอาสวะ